กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องอ่าเข้าไปทางบ้าน ดงหมากแง้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเที่ยวมานี่ก็เป็นปีสองปีแล้วเนาะ <laughs> บ้านดงหมากแง้วนี่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้บ่บ่เตียงนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ยอืมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่เตียงกันนะ ซื้อลูกปลาพี่น้องเอ้ยอ่า จำนวนโอ้หลาย เจ็ด สองสี่หกเจ็ดถุงพี่น้องเอ้ย เจ็ดถุงถุงหนึ่งก็โอ้หลายอยู่พอสมควรประมาณร้อยสองร้อยปลายพุ่นแหละเนาะ อ่าประมาณพันกว่าตัวเบิดนี่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าว้าหลายอยู่พอสมควร อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะให้บ่เตียงซื้อ ลูกปลาไปให้น้องตาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องตาที่เราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอาศัยอยู่เถียงนาพ่อเฒ่าพุ่นแหละเนาะ อ่าเพิ่นเห็นอ่าคันสะหรือว่าหนองหั่นแหละเนาะภาษาบ้านเฮาก็ อ่าหนองหรือว่าผายพี่น้องเอ้ย ที่อยู่หน้าลาวหั่นเพิ่นว่าอ่าให้บ่เตียงซื้อปลาน่ะไปให้เลาปล่อยแหน่ว่าซั่นเนาะ อ่าเพื่อว่ามันสิ อ่าเลี้ยงชีพเราได้ในอนาคตหรือว่าเราพอได้จังใดก็แล้วแต่เราหั้นนะเนาะแต่ว่าอยากเพิ่นอยากให้บ่เตียงนี่ซื้อปลาไปให้เราปล่อยพี่น้องเอ้ย ก็โอเคบ่หลายใจกันทางไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเรา เป็นแนวใดชีวิตเราบ่ได้ไปหาแต่เฮิงได้ตั้งแต่ซื้อไก่ไปให้แต่ก่อนเพิ่นยังบ่ได้ไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าละวานก้าวานบุ้งล่ะบ่หรือว่าจังใดเนาะมักแตงมักงูเราใหญ่ล่ะบ่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็ มาฮอดทางไปนาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็โอ้เดินกว้างเนาะแถวนี้ เดินค่อนข้างที่จะกว้างด้วยแหละพี่น้องเอ้ย อ่าติโต กว้างพอสมควรได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็ตกอ่ากระยุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ น้ำก็อังตะลองตะแหล่งอยู่พี่น้องเอ้ย ตกดีขนาดฝนปีนี้พี่น้องก็ นี่ต่อไปจักสิมาได้หรือบ่เนาะทางไปนาเราพี่น้องเอ้ย เบิ่งน่าจะโลมช่วงสิโลมอยู่ อ๋อ รถคานี่เรียบร้อยได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย จำสิสุกเนาะ อ๋อ อืมบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่นาหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกัน ไปหาเห็ดหาหอนแล้วบ่จัก พอฝนก็ตกดีเห็ดหอนก็ออกหลายปีนี้พี่น้องเอ้ย ปาโต อืม ผูกน้ำให้นาแล้วก็กว้างอยู่เนาะ ปาทิโต เออ ไปพี่น้องลงไปหาเล่านำกัน โอ้ย สบายดีน้อง มีคนอยู่เถียงอยู่บ่ <laughs> อ้าวสบายดี <laughs> ไปใช้อันลูกไปใช้ล่ะ
เมื่อเฮือน
อ่าเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้ โอ้ อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำลายดีนี่กว้างอยู่นี่ อืม มักแตงก็ใหญ่เลยเนาะ อ๋อ บ่ โอ้ระวังมันบวมน้ำเด้อนี่ อืมพี่น้องเอ้ยใหญ่เลยนะมักแตงแล้วก็ได้ ปาโธ่ ฝนตกแห้งดีบ่น้องน้ำขึ้นหลายแท้นี่ ปอ พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม พี่น้ำลึกอีหลีพี่น้องเอ้ย ปอแน่นอนนี่ดอก <laughs> เต็มข้างในข้างหน้านี่เนาะ ผลดีขนาด ขนาดว่าหน้าโน้นนี่พี่น้องเอ้ย มีน้ำคูให้คูคันเนาะ ปอ คัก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 แบบนี้ อืม เออพี่น้องนี่แหละน้องเราเนาะ กันซะกันผายเราพี่น้องเอ้ย อืมก็เลิกอยู่ได้บ่เตียงคิดว่า อืมนี่เนาะ โอ้โอเคพี่น้องเอ้ย ไปหาปลามาปล่อยให้เรากันปล่อยปลาแล้วบ่น้องในหนองในหนองนี่ ยังบ่ ปีแต่เก้าก็ปล่อยอยู่บ่
ปล่อยบ่หลายมาเฒ่าก็ได้
ปล่อยจักถุงเนาะแต่เก้านี่
เฮาบ่จักว่า
ตัวใหญ่อยู่บ่
ปล่อยอันแบบว่าบ่แม่นปล่อยเป็นธงได้
ปล่อยแบบใดซะเนาะ
ปล่อยแบบว่าเฮาไปหาอยู่หากินเห็นลูกน้อยมันแล้วมา
อ๋อเอาปลาธรรมชาตินี่มาปล่อย
เลย
อ๋อแต่ปลาซื้อเนี่ยท่านได้เคยซื้อปล่อยบ่
ยัง
โอ้ โดยโดยโดย โอ้พี่น้องเอ้ย อยากได้อยู่บ่ปลาปล่อยสนอง อยากได้บ่ <laughs> โอ้อีหล่าไป อันบักหล่าไปน้ำพ่อใช่บ่
แม่นเมื่อ
อ่าเพิ่นเพิ่นไปใช่นะ
เพิ่นใช้ให้เมื่อเอาอันไม้มาปลูกให้เพิ่น
ไม่หยังล่ะ
แบบไม้หน่อไม้เนาตอกหั้นนะหน่อไม้บืงหน่อไม้ว่าหยังวะนี่
อ ม โดยพ่อเฒ่าบ่
โดย
มาปลูกอยู่ไสน่ะ
เพิ่นสิปลูกอยู่ห้วยพู้อยู่แคมห้องพู้มี
อื ม
ดินมีห้วย
มักแตงมักมูใหญ่ได้มักมูโอ้โห
ใหญ่กำลังเป็นมาก
เป็นมากเลย โอ้ คัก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 พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบ่แล้วกันมีโอกาสสิลงไปเบิ่งปุ๊พี่น้องเอ้ยมันก็อยู่ไกล
โอ้ย มันชุกก็ได้มากินอยู่ดอก
อื มได้ได้ พี่น้องเอ้ย
กำลังเป็นหมากเต็มอยู่
อืม
หญ้าแหละเอาบ่ทันมันลามหลายเลย
โอ
ใจน้ำหญ้าแหละ
้
เวียกหลายเนาะแบบว่าจักสิได้สิป้านคันไร่คันนาจักได้สิเฮ็ดข้าง
คะน้าก็ขาดอยู่บ่นี่
แปลง ขาดหั้นแหละ
อื
ทางรถเขาเที่ยวแล้วขาด
ม โดยโดยโดย แล้วบัดนี้ก็ อันว่านก้านี่ว่านได้บ่
ว่านน่ะก็ได้หาตา
อ๋อแต่ว่าทันได้ไถหุดเนาะ
ยัง
อืม ตกแฮงอีหลีซะนี่เนาะป๊า
แฮงตกคุมื้อ
ขนาดว่าหน้าโนนนี่น้ำยังอยู่ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ตกมื้อก่อนหาก็ตก
อ๋อ คักอีหลีนี่ อืม มื้อนี้อ้ายซื้อปลามาให้ปล่อย
ก็ดีแล้ว
<laughs> เอามาเอา แม่ล่ะอยู่รถพี่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย โอ้คอกไก่เฮาก็ยังบ่มีหลังอยู่เนาะใช่ไก่อ้ายซื้อมาให้ปล่อยนะนี่บ่
นี่ค่ะ
นี่บ่
แม่น
โอ้นี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะไก่ บ่เตียงซื้อมาให้แล้วนะ
มักไว้แต่เข้าแต่ป่าแต่ดอน
อืมมักเข้าแล้วมันไก่มัน
ย้านคนลักอยู่
มันไก่แนวแนวป่าซ้ำอืม
เที่ยวแต่ไปนำเอาผู้เจ้าของเพิ่น <laughs> เลย
นี่เด้อ เราก็มักอยู่บ่ผัวเจ้าก็เอ้า
มากค่ะแหละ
อ่ะถือเอาละ โอ้มีหลายชนิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มีปลานิลแล้วก็ ปลาหยังปลาปากแล้วก็ปลากินหญ้าแล้วก็ปลาโอ้ย หลายอยู่พี่น้องเอ้ยไปๆอ่าไปปล่อยได้น้องอ้ายซื้อมา
ปล่อยเลยบ่
แต่ ไก่ฮะ
ปล่อยรถเลยหรือปล่อยเลยบ่
ปล่อยเลยแหละมันตายแล้วเอาไปหึงแหละ น้องเฮ็ดได้ใช่แต่เก่า
จักคันเฮาบ่เคยปล่อยจักเทื่อ
ปล่อยแล้วแหละปล่อยลงหนองนี่แหละบ่ยากหรอกปล่อย
ฮะ
<laughs> อ่าแกะแกะก่อน
เพิ่นก็บ่อยู่พ่อของน้องเพิ่นเพิ่นก็ให้แน่
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ปล่อยลงเลยนี่นี่มันเริ่มตายแล้วนี่ อ่ามันเบิดออกซิเจนเลยมันเขาว่ามันอยู่ได้สามชั่วโมงนี่แหละ เขาให้ซื้อมาก็แต่ถึงเติบแล้ว
สิแม่น
เพราะว่าถ้ามันมัน
บ่ได้เคยซื้อมาปล่อยจักเทื่อเห็นอยากได้อยู่ของบ่
อื ม โดยโดยโดย
นะบ่จักกระทางไข เขามัดคักอีหลีเนาะเขาย้านมันหลุด
มัดคักแม่นอย่ามันหลุด โอเค ไปถือไปเลยถือไปนอง
เย้ได้เจ็ดถุง
<laughs> เจ็ดถุง
ปล่อยอยู่ทางนั้นก็ได้
ใช่หม่องลงอ๋อน้ำก็ขึ้นแล้วนี่เนาะ
ขึ้นนั่นแหละ
อืม เพิ่นจกจักปีแล้วน้องอันนี้
สองปีเลย
โอ
ก็ได้สองปีสามปีแหละจก
้ น้ำมันก็จะทันได้อยากใส่ปานใดเนาะ
แม่นจกเทื่อละหน่อยเด้
เอาเอาเอาปล่อยเลยเดี๋ยวมันสิตาย พี่น้องถ้ามันถูกแดดมันหึงมันก็สิตายเนาะ
อืม
ถ้าน้องบ่เสียดายถุงก็เจาะโลดเอามือโลด เออคั่วเอาโลดนั่นล่ะ เออ
จักปลาหยังเนาะตัวนี้
เบิ่งหะเบิ่งหะ ปลาปากตัวนี้ แม่นแม่น มันมีหลายปลา
เด้ๆๆๆสิกิ้งแล้วเบิด <laughs>
<laughs> เอาปล่อยเลย ป๊ามีจักตัวบุหะบักหลายหนึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้แซวๆไป เออ หาปวกมาให้มันกินบาด
ปวกห้ำแล้วเวลาเราเกลือไก่ลงมาล่างก็ชามแล้วแล่นใส่ก็ยังได้
อื ม ยังทันได้เคยปล่อยจักเทื่อบ่ปลาซื้อ
อืมมีแต่ไปหาเอาธรรมชาติมาปล่อย
อ่า มีแต่ปลาค่อปลาเค็งหั้นเนาะ
แม่นปลาขอปลาเข่งบ้านเฮาปลาดุกปลาหยังอยู่นี่
อืม
บ่ทันได้ปล่อยปลาเลี้ยงจักเทื่อ
โดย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  อาโธ่
ได้น้ำใหม่เด้
แม่นแม่น อ่าไปเลยมันมีตัวเหยาตัวนั่นนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นเด้
เออเพราะว่ามันถ้าหึงไปอีกแฮ่งเต็ก ต้องฟ้าวปล่อย
น้ำใหม่ซ้ำเนาะ
แม่น แต่ว่ามันเราต้องหาแนวเกลือหั้นแหละน้ำขาวๆแบบนี้น่ะ
แม่นหั้นแหละ
เออ
ตัวตายก็มีเนาะมันหึงจักว่าหลายชั่วโมง
มันหึงแม่ แม่นอ้ายซื้อตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ยังดีได้เอาไว้ในถ้าเอาไว้นอกกัน
ตาย
ตายแล้วบ่จักมันร้อนแดด
ยังสิหานะมาใส่อยู่เด้บอกแล้วว่า ผมอยู่นี่หึงอยู่เนาะ
อืม แม่นนี่เด้ เพราะว่าถ้าน้ำใสๆน่ะใหญ่ไวอยู่
สิหา
เราก็เกลือเอาหั้นแหละ เอาเอาผักมาใส่เอาผักบกผักบุ้งหั้นเด้
ผักอันผักตบผักบ้งเนาะ
แม่นแม่นแม่น ผักกระเฉกน้ำ อืมอ้ายจับให้ ตัวนี้ปลาขาวมันตัวนี้ ได้น้อย นี่พี่น้องเอ้ยตัวละพันกีบปลานี่
เอาตัว
ปลาขาวมันแพงขนาด แต่ว่าพวกปลานิลปลานิลนี่ก็อ่าสิบ่แพงปานใดเนาะ ได้หลายโตเติบอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่าถุงหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าตัวนี่แหละ หรือสองร้อยเนาะ อ่า
อันนี้ปลานิลเนาะ
แม่นปลานิล
ปล่อยลงไป
อืม
หลายปลาเดี๋ยวช่ำจะกินแล้วมันใหญ่นี่
จำสิกินโอ้ หาเกลือหาแนวมาเกลือมันเพื่อแล้วเข้านี่ก็โอ้ ต้มต่ำต้มต่ำได้ในหนองนี่ พันกว่าตัวพู้นมาจากเบิดนี่ก็ได้บักหลายๆนี่ อืม
ปวกหั้นแหละบ่ว่าแล้วคันเพิ่นรู้ว่าไอ้เตียงเอาปลามา
อืมพวก
เพิ่นสิดีใจบ่ว่าแล้ว
<laughs> ผัวเจ้าหั้นบ่
แม่น
อืม
ขณะนี้ยังหาปวกมาให้กินอยู่ปลาแบบว่า
อืม
มันถึกแบบมันถึกต้อนถึกลี่แบบนี้นะแหละ
อืม
ปลาเขาเลี้ยงมันหลุดลงมาเพิ่นก็ได้แล้วก็เอามาปล่อยใส่
อืมถ้าเบิ่งบัดอันนี้จักหน่อยมันใหญ่จักหน่อยนี่ เราเอาปวกอันนี้มาเกลือน้อยๆเด็กเทื่อเรื่อยๆนี่มันก็ตุบดำดำมากินอยู่เด้นี่
ปลาขอนแจหน้าก็บ่ได้ยังเอามาปล่อยตัวยังตัวอยู่ก็อยู่แล้วมันบ่มีแหงเนาะ
อื ม แม่นแม่น
ตัวไปก็ไป
นี่ปลาปลาปลาขาวมันแม่น
ตัวนี้ได้น้อยนะตัวนี้
ตัวละพันกีบเฮ้ย <laughs> จะได้กี่เด้อพี่น้องปลาก็แพงแพง
แบบลอยเลย
อืม แต่มันใหญ่อันนั้นน่ะ
ไข่ได้ไก่กะ
อืมไก่อ้ายเอามาหาได้
แม่น
โอ้ไข่ไวขนาด
ไข่เลย
อ๋อ
เกลือห้ำมันไข่ไว้
โอเคพี่น้องลงหนองเรียบร้อยบัดนี้เนาะ ยันแต่บัดฝนตกมาหนักๆนี่น้ำ ขึ้นเต็มบ่น้องนี่
เต็มมาเลย
อ๋อมีแต่หาแยงมาขังแล้วนี่เนาะ
แม่นสิได้มันสิเต็มมันสิล้นไปทางพี่มันมักลงไปืทางพี่
อ ม
เนี่ยหาแยงแล้วมาขันก่อน
โดยโดย อันนั้นมันไปเด้นี่ <laughs> ป๊าดโธ่ อันนี้ก็ล้นลงบ่น้องน้ำมันลงมาทางใดพุ่นบ่
ล้น ไหลมาแต่ผู้ไหลมาแต่ผู้ไหลแต่ทางลงมา
อ๋อเข้าเลยบ่นี่ฮะ
แม่น
โอ้
ลงเลย
โอ้ ในว่าแล้วคำว่าคันมันสูงมันสิอ้อมไว้เนาะ
แม่นนะหากบ่บ่บ่ห่วงดอกทางนี่ห่วงแต่ทางมันสิลงพู้นแหละ
อืม อย่างน้ำธรรมชาติเข้าก็ดีอยู่มันสิได้ เปลี่ยนถ่ายออกมันสิได้ปลาใหญ่ไว <laughs> โอ้ มักแตงมักเต้าเราก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
อืม โดย เพิ่นเข้าแต่หึงแล้วบ่งามเข้าในบ้าน
เข้าหาก็เข้าวังเที่ยงนั่นแหละ
อืม น้องกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แม่น
โอ้
ไปหาเห็ดแล้วมันบ่ได้แล้วไปเลาะหน่อไม้เลยว่ะ
เห็ดปวกบ่
เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดปวกบ่ออกแล้วมีแต่เห็ดดินกับเห็ดเผิ่งเห็ดหยังนะ
อ๋อมันมันเริ่มเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นเริ่มเบิดเลย
อื
ตะกี้ได้อยู่ได้พอได้อยู่
ม อืม
พอได้หาพอได้ขายอยู่บ่ไปแต่ดึกๆพุ่นแหละ
อืมจนได้ขายพู้นตะกี้ฮะ
ได้ขายอยู่
ปอ โดยก็ได้อยู่เนาะป่าอยู่ไสน้องพุ่นบ่
ได้อยู่ แม่นอยู่แถวนี้ก็มีคือกัน
อื ม
มันหักบ่ทันคนเขาก้านเนาะตก
โดย
เฮาบ่ก้านบ่กล้าไปกลางคืน
ก้านเอาเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ป๊าดโธ่
ก้านเอา
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดฮ้อนก็ได้
ถ้าไปแต่กลางเว้นบ่ได้ไปก้านนำเขาดอกย้าน
อืม
ไปบัดผู้หนึ่งได้ไปผู้เดียวนั่นแหละผู้หนึ่งคาลูกแล้วก็แล้วล่ะ
อืมๆๆ ไปผู้หนึ่งไปแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น
มีลูกน้อยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้มีแต่ อันมีคนดำแล้วบ่อยู่ไร่นาเทื่อ
มีอะไรได้อันท่งนั่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นดำแล้วมื้อเช้านี้มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นก็มาแต่หากินเพิ่นเพิ่น ดำแล้วแล้วเพิ่นจ้างวันละสี่สิบ
อ๋อ
บ่ทันมื้ออื่นนี่แหละบ่ไปไสมื้ออื่นสิท่า เพิ่นมาเอิ้นก่อน
ถ้าดำนา
<laughs> ท่าดำนารับจ้างก่อน
เพิ่นจ้างเลยได้พี่น้องเอ้ยพู้นเนาะวันละสี่สิบพัน ป๊อผู้มันไวก็ไวอีหลีเนาะเพิ่นว่านต้นตกกล้าตอนใดเด้นี่เนาะน้อง
ตกกล้าพวมเดือนหกลาวเฮาออกใหม่บ่ทันได้ฮอดช่องจำค่ำซ้ำบ่เพิ่นดูดเอา
อื ม บ่ได้มีน้ำบ่ ตก อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะไวอีหลีเฮ็ดนาเป็นทันสมัยอีหลี <laughs> พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกดีขนาด พู้เนาะป๊า
บ่เว้าหยังวะ
ดโต อ่าจักหน่อยก็ ก้าของน้องว่านตะหึงนะบ่
หะจักประมาณสองทิศสามทิศแล้วมาออกแน่แหละ
อื ม จักหน่อยก็ได้ดำได้เนาะ
แม่น
อ่าโดยโดย
อันนี้ก็ได้ดำแล้วคือว่าแล้วเฮ็ดสองคน
อืม เฮ็ดสองคนกับผัวน่ะบ่
แม่นจักสิได้ส่ำใด
อืม อืมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เฮ็ดนำบ่ได้แหละเนาะ
<laughs> แต่พยายาม บ่ได้แล้วเพิ่นเฒ่าแล้ว
บัดลูกเต้าเพิ่นเด้ซะเนาะ
ลูกเพิ่นออกเฮือนออกซานเพิ่นก็ไปเฮ็ดต่างหากหั้นนะลูกเพิ่นก็
อื ม
ไปเฮ็ดนาย่าเพิ่นคือว่าปีนี้
อืม ไปเฮ็ดไผเฮ็ดมันแหละเนาะ
แม่น
โอ
ลูกชายผู้นั้นก็เฮ็ดอันนี้แล้วนาเพิ่น
้ อือๆๆโดยโดยโดย
มีแต่เฮานี่แหละเฮ็ด
อื
เลี้ยงเพิ่นไปซ้ำเบิดอายุเฮา
ม
เพิ่นซิดอก <laughs>
โดยโดย เอาเอาเอาก็เลี้ยงเบิ่งแยงกันไปเนาะ
แม่น
อืม เอาซะเดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินไว้ให้ก่อนเหลือจากอันน่ะ ซื้อลูกปลาหั้นแหละเนาะเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละพอดีเพิ่นเห็นอ่าอ้ายมาถ่ายคลิปน้องแล้วเพิ่นเห็นหนองสระหนองมีน้ำหั้นนะเพิ่นก็อยากให้อ้ายซื้อปลามาให้น้องปล่อยมื้อนี้เนาะ
โดย
เอาอันเหลือแสนกีบสิเชื่อซื้อปลาเนาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ออกชื่อออกเสียงดอกเพิ่นว่า
โดย โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่น้องล่ะเว้าส่ำนี้เด้อ
ขอขอบมกขอบใจเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีเมื่อหน้าเพิ่นเด้อสาธุ
โดยโดยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าเริ่มค่อยไปเรื่อยๆเนาะปลูกหมักแตงหมักหมูแล้วก็ไก่ก็เริ่มได้จักโตแล้วไก่น้องบัดนี้
แม่น เจ็ดโต
เออ โอ้ได้เจ็ดโตแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ็ดโตแปดแปดโตเก้าโตแล้วนะมาคือว่าโตน่ะย่างย่องแย่งนี่ก็แม่นนะ
อื ม แม่นเบิดอันนี้เนาะโอ
แม่น ซื้อเช้าหาพันตอนนั้นแหละดำๆดิม
้ ไก่ตีตัวนี้เนาะใหญ่อยู่อันนี้
ๆแม่น
เออโดย
กับไก่โตเจ้าเอามาให้หั่น
เออโดยโดยเอาค่อยไป แล้วก็รอบนี้เอาปูเอาปลามาปล่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อ่าค่อยหาอยู่หากินไปใครอยู่ยามนี้มันแนวคบแนวกินก็พอหาได้นี่เนาะน้องเนาะอื
แม่น แม่นบ่ได้ซื้อปานใดแต่ละมื้อก็หาขุดจิหล่อจินายไปเลย
ม อืมคือยามแล้งเนี่ยมันมันลำบากเนาะจักสิไปหาหยัง
แม่น ยามแล้งนี่อึดอีหลียามแล้งนี่ยอม
อื ม แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ยามนี้บ่ประมาทยามนี้พอได้กินปลูกหยังก็ง่ายยามนี้
อืม มันมันฟ้าฝนเราก็บ่ได้รดน้ำมันเนาะ
แม่นยามแล้งเต็มที่แล้วปลูกก็รดน้ำหาบน้ำปลูกเนาะ
<chuckles> แม่นแม่น เออ
<laughs> นี่ยังว่าพอได้อยู่ปลูกพัง
เออ เอาซั้นอ้ายขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าพาเอาปลามาให้เพิ่นก็สิไปเวียกต่อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยย้านปลามันตายเนาะ
โดย
ก็เบ็ดเด้งๆมาพี่ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ก็ยังให้จบเจือเนาะตายประมาณสี่ห้าตัวหั้นแหละเมื่อกี้เนาะน้อง
โดย
อือเราปล่อยพี่น้องเอ้ย อ่าก็มีแต่ว่า อ่าให้บัดผัวน้องมาก็สักหน่อยแต่ว่าตอนนี้มันยังน้อยอยู่มันยังก็บ่ทักจักกินจักหยังดอกก็สิคอยเกลือไปเรื่อยๆหั้นแหละมันใหญ่จักเดือนจัก ใดนี่ก็เริ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้นก็หาปลวกมาให้มันกิน หัวปวกมาให้มันกินก็โอ้แซวๆแล้วบัดนี้
อืมเจ้า
อืมทางเบิ่งเดี๋ยวบ่เตียงสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เวลามันให้มันใหญ่จักหน่อยแล้วก็บัดเกลือ มันสิกินปวกนะคักพี่น้องเอ้ย อ่า อาซะอ้ายกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะน้องเด้อโดย <laughs> โดยโดยโดย
โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อไอ้เตียง
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่าวเตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอ่าฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น อ่าได้ส่งเงินมาให้บ่าวเตียงเนาะพี่น้องเนาะซื้อปลามาให้เลาปล่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะ อ้าพี่น้องเอ้ยนี่ บ่เตียงก็ นี่ไก่บ่เตียงซื้อมาให้เลาตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปล่อยเลี้ยงไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยให้มันได้กินไข่มันเนาะ เออก็ดีพี่น้องเอ้ย พอได้ไถ่ชีวิตมันมาไว้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยก็รอดชีวิตพี่น้องเอ้ยนี่มักถั่วเรา อืมมักถั่วมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นแหละเอออีกสักหน่อยแต่มารอบหน้านี่คงจะได้กินหมากมันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเด้แล้วก็ดุมันขยันเพียรอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เนาะ อ่ายังน้อยยังหนุ่มแต่ว่าจักจักหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปอ่าบ่เตียงและทีมงานโดยตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะ อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง